กลุ่มงานรังสีวิทยา ภูมิใจนำเสนอ ผลงาน Lean เรื่อง การลดเวลารอคอยใบส่งต่อภาพเอกซเรย์
ทำไมเจ้าหน้าที่เอกซเรย์ไม่รับสายสักที ต้องขอใบส่งตัวเอกซเรย์ด่วนด้วยเนี่ย
เอ๊ะขอผลไว้อะผ่านมาสามสิบนาทีแล้วยังไม่มารับเลยสงสัยต้องโทรตามแล้วแหละ ครับผมมารับผลใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ด้วยนะครับ
พี่ตูดไปเอาใบส่งต่อภาพเอกซเรย์ให้หน่อย เดี๋ยวนี้
จ้าแป๊บนึงนะ ขอทำงานให้เสร็จก่อน
โอเค เร็วๆดิ
เฮ้ยงานก็ยังไม่เสร็จยังจะมาให้เอาภาพแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์อีก ไกลก็ไกล
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자
โทษนะครับ มีอะไรให้ช่วยไหมฮะ
려서 잊혀지길 바래.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มงานรังสีวิทยาจะขอนำเสนอผลงาน Lean การลดเวลารอคอยใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์จากคลิป teaser ที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ จะเห็นถึงปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้นจากการให้บริการใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์แบบเดิม แต่ถ้ายังนึกไม่ออก เดี๋ยวเราจะมาสรุปปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งนะคะ ว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง ไปรับชมได้เลยค่ะ
หนึ่ง เจ้าหน้าที่โทรมาขอใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์แต่ไม่มีคนรับสาย สอง เจ้าหน้าที่หรือญาติต้องเดินมารับใบส่งต่อที่ห้องเอ็กซเรย์ สาม ระยะทางแต่ละตึกค่อนข้างไกล สี่ เจ้าหน้าที่ลืมมารับใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ที่ขอเอาไว้แล้ว ต่อไปเป็นการตั้งเป้าหมายในการดำเนินงาน หลังจากที่เราได้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ทางกลุ่มงานรังสีวิทยาจึงได้มีการจัดประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไข โดยตั้งเป้าหมายในการแก้ไข ดังนี้ หนึ่ง ลดเวลาในการรอคอยใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ในกรณีเคสไม่เร่งด่วนไม่เกิน สิบห้า นาที สอง ผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อระบบใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์แบบใหม่มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการวางแผนและการดำเนินการแก้ไข ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างเครื่องมือ หนึ่ง สร้าง คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการกรอกข้อมูลผู้ป่วยที่ต้องการขอใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ สอง สร้างระบบ ไลน์ Notify แจ้งเตือนเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ทุกคนเมื่อมีเจ้าหน้าที่ขอใบส่งต่อ สาม ปรับตั้งค่าเครื่องปริ้นให้เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์สามารถปริ้นใบส่งต่อไปออกเครื่องปริ้นของหน่วยงานที่ขอได้ ขั้นตอนที่ สอง วางแนวทางปฏิบัติแบบใหม่ หนึ่ง หน่วยงานที่ขอให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกข้อมูลในการขอใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ สอง เมื่อเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ได้รับแจ้งเตือนทางไลน์จะสั่งปริ้นใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ไปยังเครื่องปริ้นหน่วยงานที่ขอ สาม เจ้าหน้าที่ที่ขอใบส่งต่อ รอรับใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ที่เครื่องปริ้นของหน่วยงานตนเอง ต่อไปเป็นผลลัพธ์และผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์ที่ หนึ่ง จากข้อมูลในตาราง แสดงเปรียบเทียบเวลาการรอคอยใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ในช่วงก่อนและหลังทำ Lean สามารถลดเวลาในการรอคอยใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ลงได้ร้อยละแปดสิบ จาก สามสิบ นาทีต่อราย เหลือเพียง หก นาทีต่อราย ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่เกิน สิบห้า นาทีต่อรายในกรณีเคสไม่เร่งด่วน ผลลัพธ์ที่ สอง จากข้อมูลแสดงผลการสำรวจความพึงพอใจต่อระบบการให้บริการของใบส่งต่อเอ็กซเรย์แบบใหม่ พบว่าผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อระบบการให้บริการในระดับพึงพอใจมากกับมากที่สุดรวมกัน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ต่อไปแนวทางการแก้ไขและแผนพัฒนาในอนาคต หนึ่ง มีการปรับแบบฟอร์มการกรอกข้อมูลให้เฉพาะเจาะจง เฉพาะหน่วยงานมากขึ้น เช่น ลดการกรอกข้อมูลช่องของหน่วยงานที่ขอ สอง มีการแบ่งหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ปริ้นใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ที่ชัดเจน ใครเป็นคนรับผิดชอบหลัก และใครเป็นคนรับผิดชอบรองในการปริ้นใบส่งต่อ เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าและสับสนว่าเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์คนไหนจะเป็นคนปริ้นใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ สาม มีการปรับปรุงระบบปรินเตอร์ผ่านเครือข่ายในโรงพยาบาลให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น
และทั้งหมดนี้คือการนำเสนอผลงาน Lean เรื่องการลดเวลารอคอยใบส่งต่อภาพเอ็กซเรย์ หากมีข้อผิดพลาดประการใดกลุ่มงานรังสีวิทยาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ